สนับสนุนโดย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เจ็บป่วยเล็กน้อย เลือกได้ใกล้บ้าน
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีปืนไหม
โอ้ย
หือ
มีปืนไหม
ใครจะม
ใครจะไปมีล่ะโอ้
ี ก็เล่าอยู่ทุกวันว่ามันผิดกฎหมาย
โอ
เราเข้าใจถูกแล้ว
้
เออ
ค่ะ
แต่วันนี้นี่ถามเหมือนถามสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ปรากฏว่าถามห้ามีสิบ
อื้อฮือ
อุ๊ย
สมัยนี้ปืนผาหน้าไม้หาง่าย
เออเดี๋ยวนะคะปืนไม่ใช่ข้าวหลามจะเอากี่กระบอก
จริง
หาแก๊งไหนมีที่ไม่มีบ้างไหม
โอ้
อืม
ไม่มีฮะ ทุกแก๊งมีหมดรอบนี้นะครับ ปืนผาหน้าไม้ เมื่อมันหาง่ายเวลามีเรื่องกันเมื่อไหร่ ยิงกันสนั่นหวั่นไหว รอบนี้หนองจอก สองแก๊งหนองจอกบอกเลย จริงๆเขาเคลียร์กันนะ จะนำมาเคลียร์กันจับมือกันเรียบร้อย
ครับ
แต่จับมือกันไปจับมือกันมากลายเป็นว่าเหวี่ยงหมัดใส่และที่ผมบอกไว้ต่างคนต่างพกปืนไป
อืม
ยิงกันสนั่นหวั่นไหวยิ่งกว่าหนังมาเฟีย
คุณลุงคุณป้าที่ไปช่วยเป็นพยานให้เขาเคลียร์ใจกันอ่ะเออจบนะจบนะลูกจบจบ
อืม
เอาไม่จบ
นะปัง
เกือบตายนะครับ
นี่แล้วคุณป้าโดนเข้าหน้าขาอย่างงี้เออคุณพี่
อ่า
เออ
ผู้ชายก็โดนเข้าไปเต็มๆเลยขาหักไม่ต้องดามด้วยนั่นน่ะ
โดนโดนกระทืบด้วย
โอ้
นอกจากยิงกันแล้วก็กระทืบใส่กันอีกต่างหาก
หนักเลยนะคุณผู้
อืม
ดูเดือดครับ
ชม
ครับ
อ่ะหวังว่าคุณตำรวจจะไม่ปล่อยผ่านแล้วก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้นะคะกฎหมายปืนบ้านเราจริงๆกฎหมายแรงมากนะเหลือแค่การบังคับใช้เท่านั้นแหละค่ะคือมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่มีขนมจีนเรียบร้อยพี่ต้นก็อาจจะต้องเตรียมน้ำยา
ให้ท่านทาน
อืม
เขาอาจจะคิดว่าพี่ต้นน่ะพูดแต่น้ำยาน้ำยาไม่เคยให้ท่านทานจริงๆ
ท่านต้องทำเอง น้ำยาเนี่ยผมผมเสนอให้แต่ท่านต้องทำเองให้ได้
เออเป็นเรื่องใหญ่ยังไงต้องแก้นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็ยังคงสะท้อนให้ได้เห็นค่ะว่าปัญหาของปืนยังไงยังไงรัฐบาลก็ยังแก้ไม่ได้ก็ยังสอบตกอยู่วันยังค่ำในเรื่องของการใช้ความรุนแรงนั่นแหละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแก๊งไหนก็มีปืนแล้วครั้งนี้แก๊งลูกน้องตำรวจกับแก๊งเด็กวัดเขาซัดกันด้วยปืนเหมือนกันค่ะ
อืม
นะ
ฮะ
เออ
ฝนตกที่หมูไหล
อืม
ขนาดแท้จริงเชิญต่อที่หน้าจอทีวีรู้จักคำนี้ไหมเคนาย
อ๋อ
หมา
น้องหมา
หมา
ฝึกหมาประโยชน์มหาศาล
เออ
ครับ
ฮะเพราะว่าช่วยงานราชการไว้ดีมากแต่ว่ารอบนี้เคซิกท่านยังไม่ต้องรู้จักแต่ให้นายกแจ๊ดปทุมธานีรู้จักไว้ให้ตำรวจในพื้นที่ปทุมธานีรู้จักไว้เคซิก เหตุการณ์นี้เขากำลังสร้างอิทธิพล
อืม
สร้างอำนาจในพื้นที่รอบนี้เคซิกสุดซ่าไล่ฆ่าอาละวาดฮะ
แหละ
ไปไล่ล่าตามจับให้ได้
โอ้โหแล้วแบบนี้คนในพื้นที่จะอยู่กันยังไงให้ปลอดภัยล่ะคะทีนี้
อืม
ฮะ
ครับ
มันรู้สึกหวาดระแวงไปทั่วทุกพื้นที่เลยเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมเนี่ยลองมานั่งคุยกันสิว่าทำไมวัยรุ่นมันถึงได้มีปืนกันทุกแก๊งเพราะมันไม่กลัวปะ
ไม่กลัว
ติดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็ไปประกันตัวออกมาพ่อก็ไปประกันตัวออกมาแล้วก็มากร่างแบบเดิมแสดงว่าคุกไม่ได้น่ากลัวกฎหมายไม่ได้ขัดเกลาใครได้
อืม ครับ
ใช่หรือเปล่าคะทำไมคนทำผิดถึงได้ล้นเมืองขนาดนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ต้องตั้งไปให้ผู้บริหารประเทศช่วยกันตอบหน่อยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมหนุ่มเป็นผู้รับเหมา ออกไปนั่งทำงานกับเพื่อนในระหว่างขากลับขี่มอเตอร์ไซค์กันกลับมา เขาอ้างว่ามีรถกระบะปาดหน้าจอดปุ๊บทุบหัว แล้วตายเลยค่ะ อันนี้คือตอนที่ตายแล้วไม่มีภาพตอนเกิดเหตุ มีแค่เพื่อนที่เล่าให้ฟัง
ตายเลยเลือดปะเนี่ยดำๆเนี่ย
ใช่ แล้วทุบตายคามอเตอร์ไซค์คุณเห็นรถมอเตอร์ไซค์ป่ะ
อ่า
ขายังพาดอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
โอ้โฮ
คนตายชื่อว่านายบ้าไปเที่ยวไปอย่างเงี้ย
ผมไม่ไป
ไม่ไปอ่ะคนหนึ่ง
ผมจะไปแถวสัตหีบเลยดูไป
เห็นปะ
ใช่
ไกลๆเลย
เออ
พี่บอลไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะในตัวเมืองพัทยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขับเลยออกไปแถบสัตหีบเลย
อืม เนี่ยมันสร้างความไม่สบายใจเรามีเงินจะไปเที่ยวนะแต่พอเจอแบบนี้ไปไกลๆเฉียวไปไกลๆ
อืม เอาความปลอดภัยแล้วก่อน
กลายเป็นว่ามาเที่ยวเมืองไทยแต่คนไทยไม่ได้เที่ยว
ไม่สนุก
เออ
ไม่คุ้ม
อืม
นะฮะพักครู่เดียวช่วงหน้ายังสยองไม่ส่างซาสำหรับถนนพระรามสองและสยองซ้ำซ้ำคือไม่เหมือนกับครั้งแรกนะเกิดเหตุซ้ำและตอนนี้ย้ำว่ายอดคนตายกลายเป็นหกรายแล้วและที่น่าตกใจคือหนึ่งในห้าที่ตายไปก่อนหน้าปรากฏว่าหนึ่งในห้าลูกเขายังไม่รู้เลยว่าคุณพ่อเขาตายวันนี้มีวินาทีหดหู่ใจ
โอ้
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะแดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
พิสูจน์แล้วโรจูคิสครีมหน้าตาคอ ด้วยยอดขายกว่า สองจุดแปด ล้านชิ้น ช่วยลดริ้วรอยลง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รู้สึกผิวดูยกกระชับในสัปดาห์เดียว ครีมเดียว หน้าตา คอ อันดับหนึ่งในใจพี่
อืม ที่ Shopee ซู
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ดีลและโค้ดสุดคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปกันที่ Shopee วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซีเช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี คุณมิกทองระยะจาก
มิกทองระยะคว้ารางวัลดารานำชายที่ขายโปรโมชั่นเดิมทุกปียอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง
ผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนถึงสามสิบเมษายนนี้
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนื้อ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
กินอะไรดีนะ
ลองนี้ชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี หรือชั้นผลไม้แท้
ว้าว งั้นขอสองชั้นเลย
ได้เมจิบาเกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ลองเลยใหม่รสยูสุผสมเกล็ดส้ม
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
บ้านและสวนแฟร์ซีเล็ก สองพันยี่สิบห้า งานแฟร์แรกของปี จัดเต็มกว่า สองพัน บูธ ครบจบในงานเดียว บ้านและสวนแฟร์ซีเล็ก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนื้อ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ใหม่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra แค่กดปุ่มคลิกเดียว
Move my next schedule to tomorrow noon and send it to Jin.
ก็สั่งงาน Galaxy เอ ไอ แล้วออกไปเที่ยวได้เลย
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
I'm gonna help myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น limited ฝาเหลือง รสชาติดั้งเดิม รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
เจ็ดโมงเก้านาทีค่ะ พี่ๆกับคุณผู้ชมคิดว่าตัวเองเนี่ยดวงดีมากแค่ไหนหรอ
โอ้โฮ
ก็พอสมควรนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญขับรถผ่านพระรามสองหน่อย
อุ้ย
โอ๊ย
ไปวัดดวงกันหน่อยค่ะ
เออ อันนั้นพาตัวเองไปเสี่ยงไหม?
เหรอ
นี่ไงมันจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะพี่ๆในเมื่อเราลงใต้มีกี่เส้นทางหรอ
อืม
คือเส้นหลักอะเส้นันี้
หล กๆมันก็เป็นต้องเป็นเส้นนี้แหละ
อันนี้ก็คือยิงตรงสุดไม่ต้องไปอ้อมที่ไหน
ก็ใช่ไงคะคุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เรากำลังจะขับผ่านถนนเส้นพระรามสองทำไมเราต้องถามด้วยว่าแต้มบุญตัวเองอ่ะมีมากหรือว่ามีน้อย
อืม อืม
วันก่อนเพิ่งจะถล่มลงมาคนงานเสียชีวิตตัวเลขผู้ตายก็เพิ่มขึ้นล่าสุดเอาอีกแล้วค่ะสิ่งที่มันตกลงมาก้อนหินทั้งก้อนก้อนขนาดนี้เอาจริงๆนะถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตายคาที่แต่พอเป็นรถยนต์ยังดีหน่อยว่ามีอะไรมาช่วยกั้นค่ะ
อืม